สวัสดีค่ะ ทักทายยามเที่ยงเที่ยงเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่ง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เนื้อ โคตรเปื่อย ปรุงปรุงปรุง น้ำก๋วยเตี๋ยว แต่เป็น มาม่ายำยำอะไรประมาณเนี้ย พอเรา กินเส้นนี้สะดวกกินกว่า แต่เขาบอกว่าอย่ากินวันละเยอะนะ วันละซองพอ โซเดียมมันเยอะ นอกนั้นเรากินเกลือแทน <laughs> โอ้ไอเราก็ คนชอบนัวเนาะ ไม่รู้จะห้ามยังไง ห้ามอย่างอื่นก็พอห้ามได้ น้ำตาลโดนๆเถื่อก็ยังพอห้ามได้นะไอ้ห้ามความนัวเนี่ยห้ามยังไง ค่อยก็ยังคิดยากกับค่อยอยู่ด้วยนี่ พริกก็ใส่เข้ามาเต็มๆแบบ ฉ่ำๆฟูๆเลยนะ โอ้ย เอาจริงๆนะ หิวไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่หิวเท่าไหร่นะวันแล้วแล้วว่าหิวได้ บ่ใส่แว่นตาก็บ่เห็นกล้อง มันไปตามอายุ คนใส่แว่นตานี่มันบ่งบอกอายุมากมายก่ายกองเลยว่าคุณแก่ เดี๋ยวแห้งบ่แห้งมันเจ็บ เจ็บ เจ็บก็ได้แต่เจ็บ เพราะเราแก่ ยังไงก็มุมเข้ามาแก้กันแล้วเนาะ มันหลอกตัวเองไม่ได้หรอกค่ะ หลอกใครก็หลอกได้ หลอกตัวเองไม่ได้ โดยเฉพาะหลอกในกล้องนี่หลอกได้อยู่หลอกว่าเอ้ยก็ยังสวยใสอยู่เลยนะ แต่จริงๆแล้วใจเรารู้ตัวเอง แก่ เอ๊ะกินก่อนนะ เคมีอยู่ตัวละ เค็มแบบ เร้าใจมาก ทิชชู่ไปไหนทิชชู่ทิชชู่ หวกหาทิชชู่แล้วครับเปื้อนปากเปื้อน
ทานไม่ร้อย ทานก้อนกลมๆแน่นอนหรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้ มาเอาลูกมาเอามาเอา มีสองแบบ เอาตัวนี้ อันนี้80อันนั้น40ให้ลูกค้าดูดิแต่เราสีส้มเนี่ย ที่เราพิการอ่ะบ่ สีส้มแล้วถามเราจะแพ็ค
เราจะทอดมันนะครับ
ดูตอนเช้าเราสองแพ็คบ่
อืม
ไปดูอีกแพ็ค
อะไร 20 บาท
ไอ้เงินบ้านใดอยู่ จะได้ทอดเหรอไม่หูเลย
เราบอกให้เอาหยิบเงิน20 บาท
อ๋อ เราคงจะไม่ได้กินละค่ะ แต่คลิปก็จะยาวเกินไป ขอบคุณนะคะ สำหรับการชมคลิปจนจบ ขอบคุณค่ะ